ตามด้วยเจ้าตัวลดเลือนรอยสิวของเรานะคะ ซึ่งเอ็กใช้อยู่เป็นประจำเลยนะคะ ใช้ทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอนเลย จะเป็นตัวเซรั่มสตรอเบอรี่ตัวนี้ช่วยลดรอยสิวได้ดีมากๆเลยนะคะ เนื้อน้องเขานะคะ จะเข้มข้นนิดนึงแต่ว่าใช้ดีมากๆ เอ็กก็ใช้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลย เพราะว่ารู้ไหมคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีรอยสิวเยอะมากทุกคนนี่ เป็นคนที่แบบมีรอยสิวเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็พยายามทาทุกวันนะคะ คือบางครั้งเองนะคะเขาก็แบบทาตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แต่ว่าเอกมีความรู้สึกว่า เอ้ย หน้าเราเนี่ยมันเป็นสิว มันเป็นรอยสิวเยอะนะ ก็เลยทาน้องตัวนี้เช้าเย็นเลยจ้า แล้วมันสามารถลดเลือนรอยสิวที่เข้มอะค่ะ สิวดำๆนะคะ รอยสิวดำๆอะค่ะทุกคนค่ะ ภายใน 2-3 สัปดาห์เลยนะคะ เอกชอบตรงนี้แหละ แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นนะนี่เห็นไหม ตรงนี้เมื่อก่อนนะคะ มันจะเป็นแบบเข้มมาก สีเข้มมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันกระจ่างใสแล้วก็มันเนี่ยลดเลือนไปได้เยอะมากๆแล้วนะคะทุกคน